คือมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้มันมีคนคิดถึงคุณ มันมีคนคิดถึงคุณ มันมีคนคิดถึงคุณ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ใครกำลัง คิดถึงคุณอย่างหนักอยู่ตอนนี้เวลานี้เลยนะ เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3กองด้วยกัน เดี๋ยวขออนุญาต แบ่งไพ่ออกเป็น3กองนะจ๊ะ โอเค3กองเรียบร้อยแล้ว มาดูกันซิว่าตอนนี้เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณอย่างหนักมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3ใบนะใบที่1 2และ3ตามลำดับแบบนี้นะคะให้คุณตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธินะหายใจเข้าลึกๆลึกๆนะพร้อมกับหลับตา รู้สึกสดชื่นหายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันเนาะ หรือ เอาแบบสบายใจก็ได้นะ สัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจก็ได้ จากนั้น หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไป สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่นะเลือกไพ่ใบที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะจ๊ะ1 2หรือ3หากคุณยังรู้สึกสับสนเนาะก็ ลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคละหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกสักรอบหนึ่งหากคุณยังสับสนอยู่ลองทำสมาธิไปอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีนะ ให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กองก็ได้มันก็เลยสับสนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังเลือกไม่ได้ก็ กด pause นะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบทำแล้วก็ยังสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยแต่ถ้าเกิดใครเดี่ยวๆก็สามารถเลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2และ3ตามลำดับแบบนี้ ไปฟังคำนายกันเลยจ้า เริ่มต้นจากกองที่1นะคะ มาดูกันว่ากองที่1ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้1 2และ3จ้าโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มสาวที่มีความร่าเริงสดใสเขากำลังรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณจนจับหัวใจมีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะเป็นคนที่เด็กกว่านะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่เด็กกว่านะคะก็ต้องบอกเลยเป็นคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะอาจจะเป็นคนใหม่ๆนะในกรณีของคนที่เลือกกองที่1ต้องบอกเลยว่าคนที่คุณเพิ่งรู้จักเนี่ยที่อาจจะเด็กกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ที่คุณเพิ่งรู้จักเร็วๆเนี้ย นะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะกำลังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่านะเสน่ห์ของคุณมันเข้าตาทำให้เขารู้สึกว่า เขาเรียกว่าถูกเหมือนถูกสะกดจิตสะกดใจนะทำให้รู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้เลยทำให้ตอนนี้วินาทีนี้เวลานี้เขารู้สึกคิดถึงและนึกถึงคุณอย่างหนักนั่นเอง คือเป็นคนใหม่ๆแน่นอนอาจจะรู้จักกันจากการทำงานก็ได้การเรียนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเจอกันทางโซเชียลอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะที่เพิ่งรู้จักกันเมื่อเร็วๆเนี้ย มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะนึกถึงคิดถึงคุณแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เด็กกว่าด้วยนะจ๊ะนะคะคือถ้าไม่เด็กกว่าก็จะมีพลังงานของความเป็นเด็กหรืออาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าถ้าถามว่าตอนนี้ใครกำลังนึกถึงแล้วก็คิดถึงคุณอยู่อย่างหนักช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยเป็นคนใหม่ๆที่คุณเพิ่งรู้จักเพิ่งไปทำความรู้จักหรือเพิ่งพบเจอกันที่มีความอ่อนเยาว์กว่าวัยหรืออาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะเขารู้สึกสนใจในตัวคุณและรู้สึกว่าน่าจะโดนคุณตกเข้าให้แล้วนะหรือหลงเสน่ห์คุณเข้าให้แล้วก็เลยทำให้รู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณหนักมากในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครรักคุณนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2นะมาดูกันว่าใครกำลังคิดถึงคุณอย่างหนักในตอนนี้1 2และ3จ้า โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณเพิ่งทะเลาะกับใครบางคนไปหรือเปล่าหรืออาจจะมีความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งกับใครบางคนดูเหมือนกับว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณอย่างหนักตอนนี้ก็คือคนที่คุณเพิ่งงอนเพิ่งทะเลาะกันไปนั่นแหละดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะไม่อยากทะเลาะกับคุณเลยไม่อยากขัดอกขัดหูขัดตาขัดใจกับคุณเลยนะอยากจะกลับมาง้ออยากจะกลับมาขอคืนดีอยากจะกลับมาคืนดีกันกับคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลานี้ที่เขา กำลังนึกถึงหรือคิดถึงคุณอย่างหนักเพราะว่าเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณยังไงล่ะ เพราะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้เวลานี้ใครกันนะที่คิดถึงคุณอย่างหนักก็ต้องบอกเลยว่าคนที่คุณเพิ่งงอนเพิ่งทะเลาะกันไปนั่นแหละหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆคนคุยเก่าแฟนเก่าที่เพิ่งทะเลาะกันหรืออาจจะบางคนอาจจะทะเลาะกันงอนกันเฉยๆบางคนอาจจะเพิ่งตัดสินใจเลิกลากันไปแต่ลึกๆภายในใจ ยังนึกถึงและคิดถึงคุณอยู่ และดูเหมือนกับว่านึกถึงคิดถึงในลักษณะที่อยากจะกลับมาคบหากับคุณ อยากจะกลับมาคืนดีกันด้วยนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูมีความนึกถึงคิดถึงเยอะนะมีความรู้สึกไม่สบายใจเยอะมากนะคะเป็นความคิดถึงที่ ไม่สบายใจ เป็นความคิดถึงที่อยากจะกลับมาคืนดีกันใหม่ เป็นความคิดถึงที่อยากจะกลับมาทำให้ความรักมันสดใสเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแฟนเก่าของคุณ คนคุยเก่าของคุณที่เพิ่งงอนกันไปทะเลาะกันไป หรืออาจจะเพิ่งบอกเลิกกันไป ในใจจริงๆ ลึกๆตอนนี้ต้องบอกเลยคิดถึงคุณหนักมาก เพราะว่าอยากจะกลับมาคืนดี ต้องบอกว่าภายในใจดวงนี้ของเขาอาจจะความจริงแล้วอาจจะไม่ได้ อยากเลิก แต่อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณมากกว่านั่นเองนะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่3มาดูกันซิว่าใครกันนะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ 1 2 และ 3 จ้า โอ้โห ดูเหมือนกับว่าตอนนี้มีคนคิดถึงคุณมากกว่า1คนนะคะ ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ คือมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้มันมีคนคิดถึงคุณมากกว่า1คน นั่นหมายความว่าตอนนี้มีคนเก่าคนใหม่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก โอ้โหนะ คือช่วงนี้คุณได้มีโอกาสไปพบเจอใครใหม่ๆบ้างมานะ ดูเหมือนกับว่าคนใหม่ๆที่คุณรู้จักตอนนี้ เขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วก็อาจจะตกหลุมรักคุณก็ให้แล้ว แล้วก็มีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณหนักมาก และตอนนี้เขาก็กำลังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่นะ ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกเลยว่าคนเก่าๆ ใครเก่าๆ คนคุยเก่าแฟนเก่าของคุณเนี่ย ช่วงเวลานี้ตอนนี้วินาทีนี้ก็กำลังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน เหมือนมีเซนส์เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ เหมือนมีเซนส์ว่ารู้สึกว่ามีศัตรูคู่แข่งของหัวใจทำให้เขารู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษ พร้อมๆกันในช่วงเวลานี้นะ นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้ดวงชะตาความรักของคุณน่าจะมีช้อยมีทางเลือก คนเก่าอาจจะอยากกลับมา คนใหม่ก็ต้องบอกเลยว่าเขาพร้อมจะเข้าหาคุณอย่างเต็มที่ และณวินาทีนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนคิดถึงคุณหนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เวลานี้ต้องบอกเลยว่ามีมากกว่าหนึ่งคน นั่นก็คือคนเก่าคนใหม่ ทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่า ล้วนแล้วแต่กำลังคิดถึงคุณอย่างหนักหน่วงในช่วงเวลานี้ เพราะอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า น่าจะมีคู่แข่งหรือมีศัตรูของหัวใจ ที่ทำให้เขารู้สึกกังวลใจไม่สบายใจ อาจจะรู้สึกแบบ ว้าวุ่นในใจนะ อาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาอาจจะกำลังคิดหาทางที่จะทักหาคุณหรือติดต่อกับคุณในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการคิดถึงนี้จะไม่ใช่แค่ความคิดถึงธรรมดา แต่เป็นความคิดถึงที่กำลังหาทางที่จะติดต่อ หรือว่าพูดคุย หรือว่า ทักทายมาหาคุณเป็น หรือว่าอาจจะหาทางในการสานสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะโอ้นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย